สวัสดีทุกท่านเรามาสวยด้วยกันไปทั้งร้าน เร่เข้ามาแม่ค้าใจดีเลือกกับหน้าตา หยิบจับผ้ากันคนละผืนอย่ามัวชักช้า ผ้าร้านนี้คุณภาพใส่แล้วไม่คันให้อยากรู้อย่าบอกแต่ไม่ถ้าไม่ฟัง เช่นเช่น
อ่าแค่นี้คัดก่อน
เช่น
กำลังคิดว่าจะต้องเอาข้างหลังอุ้มตูดขึ้นมาเพราะไม่งั้นไม่งั้นสองคนนี้
มันร่วง วันศุกร์นุ่งเมฆคามห่มจันทร์ให้คนได้เห็นกันเป็นพันละวัน วันเสาร์นุ่งเม็ดมะม่วงปางห่มโสดยั่วตาหน้าใจเพื่อจะได้สละโสดวันอาทิตย์
คัดคัด
ร้องเพลงมา
แย่แย่ เขาว่าระวังไม่แต่ผ้ามั่วซั่วแต่งตัวต้องให้เทวดาคุ้มครองแต่ฉันเป็นแค่ชาวบ้านไม่ได้หรูรวยโก้ฉันจะใส่อะไรมันก็เรื่องของฉันโยโย่ แย่แย่ อุ้ยใจเย็นๆจ้ะไม่ต้องแย่งกันค่อยๆเลือกนะจ๊ะเดี๋ยวมือจะพัวพันเอ็งหนูรองแม่แฟนไม่ใช่หรือทำไมวันนี้ถึงมาขายผ้าที่นี่ได้ฉันมาทำพาร์ทไทม์จ้ะ you know กำลังสู้งานเก็บเงินไถ่ทัวอยากได้ผ้าแบบไหนนะฉันแค่บอกมาเดี๋ยวฉันช่วยดูและแบบให้รัวๆอ่ะอ่ะ
เออ เอาจริงเอาเอาจริงเอาจริงเอาจริง เอาจริงดูรายละเอียดนะ
ได้ เมื่อกี้ไอ้คนที่วิ่งปาดนั่นแหละคือปาดออกจากกล้องไปก็ได้อ่า มาในขอดูอีกทีซิเลยเดี๋ยวพี่จะบอกว่าวันนี้เข้าไปตรงไหน
แย่แย่ วางไม่ใส่ผ้ามุก
ตัวต้องให้เทวดา
แต่งตัวต้องให้เทวดาคุ้มครองแต่ฉันเป็นแค่ชาวบ้านไม่ได้หรูรวยโก้ฉันจะใส่อะไรมันก็เรื่องของฉันโยโย่
การ โยนไม่โยโย่แล้วเธอแล้วเออเธอเธอเอาที่กล้องโยโย่ปึ๊บแล้วมันหลุดออกมาปั๊บมันก็เป็นอีกชุดหนึ่งก็ได้เออ
โยโย่
จะทำกันนะไอ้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  ลาจ้ะ ห้อยลงมาย้อน